ล้างเกลี้ยงๆโลนๆบัดนั้น ย่านมันเน่าคือบักหอยขัว <laughs> แต่ว่ามื้อนี้สวิตเซอร์แลนด์มีลมเนาะพี่น้องมันก็สิบ่เน่าบ่เหม็นปานใดดอกบรรยากาศบ่ฟ้าอึมครึมบ่เป็นตาอึจืนะ <laughs> เมียหลวงขว้างปืน สวัสดีค่ะเมียหลวงขว้างปืน ขอบคุณและยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวตุ้มช่องสาวตุ้มบ้านตำแยเด้อเมียหลวงขว้างปืนไปเด้อยายกลมเมียหลวงขว้างปืนเพิ่นสวยสวยคนอีหยังสมางามเห็นว่ามันนั่งฝ่าไหม นะคะอยากย่ำ30 กีบเนาะว่าสันเอ้ย30 กีบเขาเจ้ากินดิบตัว30 กีบต้องล้างเกลี้ยงๆเด้มาสั่นมันสิหัด <laughs> 30 กีบงัวเห็นบ่ เมียหลวงเมียน้อยบายมันคนละคนเด้อยายกลมสาวตุ้มคิดว่าบ่แม่นเมียบ่แม่นหมู่บ้านเมียน้อยเด้อ เมียหลวงขว้างปืนนี่เป็นน้องผู้นึงนี่ล่ะคือจังโปรไฟล์เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นสวยสวย บ่แม่นเมีย บ้านหมู่บ้านเมียน้อยเด้คนละคนเด้อ นะคะ สร้างว่าแต่แม่นคนละคนติ แม่นคนละคนสร้างว่าจังไดอันหนุ่ม บ่าวเขมราชมันก็เลี้ยงจริงล่ะสิสร้างว่าจังได โอ้ยมาเล่นมาเล่นในไว้เนี่ยกูเจ็บแขนเหรอ คนละคนตัวมาดามยายกลม เพราะว่ามือนั่นสาวตุ่มเคยเธอเข้ามาในไลฟ์สดสาวตุ่มแล้วสาวตุ่มกับพยายามเธอเธอเป็นคนสวยจังเลยคนละคนกับผู้ชายขายน้ำหมู่บ้านเมียน้อยตัว แต่ว่าตั้งแต่ผุ่นสาวตุ่มกับบ่ได้พยายามเธออีกจักเทื่อ เมียหลวงขว้างปืนพะนะคือจิโหดแท้เอ้ยเมียน้อยมันเก่งเมียหลวงก็ต้องขว้างปืนคูไว้ก่อนแหละเนาะ ให้มันเหี่ยวหยอดโลดบ่จักก็สิฟาดเมียน้อยคือว่าบ่จักสิฟาดผัวเจ้าของแล้วเด้อบัดนี้สาวตุ่มก็สุดที่จะเดาได้คือกัน <laughs> ตัวไผตัวเผือกเด้อผู้ใดมักมีเมียน้อย ส่วนสาวตุ่มยกผัวให้เมียน้อยไปโลดสิไปไสก็ไป นะคะเพิ่นเป็นเมียหลวงเนาะเพิ่นก็เลยไหว้เพิ่นว่าซั่นเออก็ไหว้ควงปืนมาพร้อมเอ้ยเนาะ จักมีลูกบ่มีเด้อบ่นี่สาวตุ่มบ่รู้บ่รับประกันเมื่อแม่นสิเป็นลูกปลายก็ได้จังซี่นะ ยิ่งนัดเดียวแตกใส่ท้องโอ้ยมาเอาติละลูกนะ มาเอาไหมมาเอาหนูนี่หนูตะเภาหงายหมาปางงางเห็นไหม <coughs> ตอนนกรหน้าเขียวอือแล้วบ่ทันได้โดนบีบไข่ นะคะ โอ้ยอย่าสตั้งท่าเหิงหลายเถาะมาเอาไว้ เฝ้าเล่นเฝ้าไปแม่สิไปล้าง30 กีบมันสิเน่าก่อน ตั้งเอียบเกียมันแหลไปปีดระบบปะนี่ <laughs> 30 กีบบ่พอเกียร์มันก็แหล่อยู่เด้เนาะมันก็แหล่อยู่แล้วแต่เก่าบัดนี้บ่ใส่เกียร์แห้งแหล่ตื้มได้บัดนี้เอ้ยขนมาหุยมาหายบัดนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ นี่มา มาเอาให้ได้ลูกละ ลูกหลา ลูกหลาของแม่ แม่จังได๋จังมีแมว จังมีลูกเป็นแมวฮะเนี่ย อ๋อ มาว่านี่ผิดกันกับเจ้าของเธอไหม น้องพิมพ์ไหม ลูกสาวไหม เธอไปประเทศอียิปต์มาเนาะ ทรายใส่ขี้มันก็เบิดเนาะ บาดนี้แมวผีบ้านี่ก็เป็นแมวแบบว่าแมวคุณนายแมวผู้ดีเนาะ อันทรายนี่ก็ต้องลักษณะบ่ให้มีแนวอันอิหยังก็เขาเอิ้นบ่ให้แพ้นะ เพราะว่าแมวตัวนี้เธอแพ้ เธอบอบบาง เธอก็สิแพ้ฝุ่น แพ้ฝุ่นจากทรายเนาะ เธอก็สิจามพิษจามเฟย มีหน้าสาวตุ้มเอาทรายลักษณะที่บ่แม่นลักษณะของเธอมาใส่เนาะ เธอแบบจามอยู่เบิดคืนเนาะ บาดนี้เธอไปเยี่ยว เธอก็บาดนี้ทรายตัวนี้มันก็บ่ซึมซับเอาเยี่ยวปานใดเนาะ มันก็บ่เป็นก้อนเนาะ มันก็เปียกจื้อไปซื่อๆ บาดนี้สาวตุ้มก็แนวกินก็ให้เธอกินเกินลิมิตเนาะ มันละแนวกินที่เธอ แม่เธอเตรียมมามันเบิดเนาะ สาวตุ้มน่ะไปเอาแนวกินลักษณะอื่นมาให้เธอเนาะ ว้าย เธอเครียดให้สาวตุ้ม เธอว่ามันไม่ใช่แมวของเธอนะ มันเป็นแมวของฉัน ถ้าฉันเอามาให้เธอเลี้ยงแล้วนี่เธอต้องรักษากฎที่ฉันตั้งให้เธอ ว่าซั่น เธอ โอ้ย กระโดดมาบักไกลอีหล่ะ เธอจะมาเอาตามใจเธอไม่ได้นะ ว่าซั่น ห่ามึงดีจ้ะนะกู บาดนี้ก็เลยสาวตุ้มก็เลยว่า หัวมึงอย่ามาเรื่องมาก เอาแมวมึงคืนไป เอาแมวมึงคืนไป ว่าซั่น แต่ว่าตามความจริง เธอบอกว่าเธอสิมาเอาวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ก็มื้อนี้ล่ะ เธอก็กลับมาวันอังคาร สาวตุ้มว่าเอาแมวมึงคืนไป ว่าซั่น แต่ว่าในใจก็ฮักแมวอยู่ดอก นอนกับเธอบ่ทันได้พออยู่นะ บาดนี้สาวตุ้มก็ว่ากูเลี้ยงให้ดีแล้ว บัดรุ่นมึงสิไปไสมึงก็เอาไปเลี้ยงของมึงเอง มึงจะเอาไปจ้างเขาเลี้ยง มึงจะไปไสก็อย่าแต่มึง ว่าซั่น กูก็สิเซาเลี้ยงแล้ว คันมึงสิเป็นแบบนี้ ว่าซั่น เธอก็เลยอ่อนลง แต่ว่าเธอก็ขอร้องว่า อย่าไปตัดเล็บให้เธอ อย่าไปตัดเล็บให้แมว มันสิกัดเนื้อ แล้วก็อย่าไปเอาทรายซุ่มสี่ซุ่มห้ามาใส่ให้เธอเยี่ยว อย่าไปเอาแนวกินมาให้เธอกินลักษณะอันนี้อันนั้น เพราะว่าเดี๋ยวเธอสิก้าวร้าว เธอสิ